สวัสดีครับ อยู่ผม BenToZero นี้มาเล่นเกม Roblox ชื่อ map ชื่อว่า Akumu เป็นเกมแนวสยองขวัญที่เคยเล่นไป chapter หนึ่งละ ก็มา chapter สองกันเลยดีกว่า ไป โอเค เข้าเกมมาแล้วก็หน้าตาเหมือนเดิม ก็เป็นเล่นคนเดียว ก็เราอยู่ที่ไหน ตอนแรกเราจบ เอ่อ chapter หนึ่งมาแล้วก็คือเป็น Bad Day เอ้ย ไม่ใช่ Bad Day จบแบบไม่ดี ก็ไม่รู้ว่าฉากจบมันมีหลายฉากจบหรือเปล่า ก็ไปเปิดประตูเลยดีกว่า ไป โอ้โห ประตู โคตรดัง มีเชือก อะไรอะแล้วมีพลังชีวิตอันเดียวด้วยนะ พลังชีวิตก็คือ ตายแล้วตายเลย เหรอ อันเดียว นี่นะ ฮะ กด E กด E แล้วไงอะ โอ้โห อ้าวแล้วตรงนี้มีประตู โอ้ ต้องทำอะไรสักอย่างแน่เลย ผมว่านี่ป่ะ เออ มีกุญแจ กุญแจ silver ไปเปิด เปิดแล้ว ตรงนี้มีกุญแจสี หิน แล้วก็รู้สึกว่าผีแม่งจะอยู่ใกล้โอ้เฮ้ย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 แม่งเฮ้ยเกือบแล้วแม่งโคตรหลอนเลย โอเค รอดมาแล้ว เหมือนเราจะอยู่ ดอกไม้ซากุระก็ไม่ใช่ สีแดง ผมก็ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นใบไม้ร่วงมั้ง ผมก็เคยเห็นหนังไอพวกอนิเมะนะ น่าจะใช่มั้ง ก็ speed limit เหรอสามสามห้า ความเร็ว ตรงนี้เป็นถนนเหรอ What the fuck ก็ตรงข้างหน้าก็มีประตูที่แปลกๆ รู้สึกว่ามันจะมีคำแปลนะ ลองไปแปลแป๊บ <coughs> มันเหมือนเป็นคำใบ้ก็คือมันคือค้นหากุญแจเพื่อปลดล็อกประตูและหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ เธอจะอยู่ใกล้เหรอ ตอนอยู่ใกล้เหรอ ผมก็ไม่แน่ใจนะ รู้สึกว่าใบไม้มันจะทำให้เราหลบได้ งั้นเหรอ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ตรงนี้เปิด ฮะ เชี่ยอะไรเนี่ย กุญแจสีแดง แล้ว กุญแจเลือด บัตรเหรอ แล้วไอ้นี่อะไรวะเนี่ย โอ้ย แปลกเว้ย ถ้าเธออยู่ใกล้ เราสามารถหลบ พุ่มไม้ ได้ใช่ไหมนี่ เปิดได้ กุญแจสีขาว ผมยังไม่เห็นหน้ามันเลยอะ ผม ผมก็ไม่อยากเห็นหน้ามันด้วยนะ ผีอะ ทางนี้ป่ะ เฮียเสียงเฮียอะไรเนี่ย โอ้ย หรือมันอยู่หน้าเราวะ
Surprise, motherfucker.
โอ้ใช่ด้วย ใช่ด้วยครับ อยู่พุ่ง มันจะหาเราไม่เจอ งั้นเหรอ แล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ย ตายแล้วตายเลยด้วย โอ้โห ยากว่ะ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ถูกทางแล้วมั้ง หรือแม่งอยู่ข้างๆเหรอ ผมว่าอยู่ข้างนั่นไง จริงด้วย เฮ้ย ไปเร็ว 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 โอเค โอ้ย เชี่ยเอ้ย เปิด เปิด เปิดไม่ได้ อ่า ไม่ได้ เชี่ยเอ้ย เชี่ยละ เชี่ยแล้ว พุ่มไม้ช่วยกูได้ไหม ไม่ได้อะไรหรอก หืม เชี่ยเอ้ย เกือบแล้ว เกือบจะตุยแล้ว โอ้ กูจะตุยตอนนี้แหละ โอ้ นี่ปะ ต้นไม้ เดี๋ยว อย่าบอกนะทางตัน ไอ้ ทางตัน ถูกได้ปะวะ มันเร็วกว่าเราอะ โอเค เข้าห้องผิดอีก แล้วเดินแม่งก็ทางตัน โอ้โห เกือบแล้ว เฮ้ย แม่งต้องหากุญแจใส่ก่อน กุญแจเลือด แล้วแม่งกุญแจอยู่ห้องไหนวะ เฮ้ย ไม่ใช่กุญแจสีเลือด กุญแจสีขาวเนี่ยนะ โอเค ยังห้องขยะยังไงวะเนี่ย กุญแจ <laughs> เราต้องไปห้องที่เดิม ผมว่าใช่แหละ กุญแจนี้แหละ ผมว่าเปิดได้แล้ว อีแม่ง อืม เดินแบบไอ้นี่ด้วยนะ เดินไปหายาเร็ว แดกยาซะ ไอ้เหี้ยไม่แดกด้วย วิ่งเร็วด้วย ทีนี้ กูขออ้อมทีนึง อย่าดักกูนะ เออ นั่นแหละ ถูกต้อง ไป เปิดกุญแจ โอเค ถูก อ้าว ถูก แล้วตรงกลางแม่งอะไรวะน่ะ คืออะไรวะ อย่า นี่เหรอ ผมว่าอย่าเข้าใกล้ไอ้หุ่นนี่ เหี้ยหายไปแล้ว แล้วอะไรอยู่นะหน้ากระจก แล้วผีอะไรข้างบน เฮ้ย เยอะจัง แล้วกล่องนี้อะไร โอเพน ได้กุญแจ สีน้ำเงิน เอ้ย กุญแจซิล โอ้ ฟากผีเต็มบ้านเลยครับ อุ้ย อะไรก็ไม่รู้ เปิดแล้ว ผีแม่งอยู่บนบ้านไอ้เหี้ย โอ้โห อ้าวเกม โอ้โห ผมต้องขึ้นบ้านจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมขอดูผีแม่งอยู่ข้างบนไหน ห้องไหน ถ้าเราขึ้นบันไดเราลองเลี้ยวซ้าย น่าจะได้มั้ง ผมว่าเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ซ้ายไม่ได้ โอ้โหเหี้ย โอ้โห เออ มึงออกมาบ้านมา เฮ้ย เฮ้ย เดินช้าด้วย วะ กูหาโอกาสแบบ ไกลๆเลยอะ เอาดิวะ ไปเลย วิ่งไม่ทันหรอก หรือเปล่า มันมีโอกาสแบบ ผมปิดประตู อ้าว ผมว่ามันออกไม่ได้แล้ว เอ้ย เข้ามาไม่ได้แล้ว หรือเปล่า ไอ้เหี้ยล็อก แม่งล็อก แล้วมึงเฝ้าตรงนี้ทำไม <coughs> เฝ้าทำไมมันต้องมีของดิ เออไม่มีของเลย อ๋อนี่ โอ้โหกุญแจอยู่นี่ ผีมันอยู่ข้างนอกแล้ว ผีทำอะไรกูไม่ได้เอ้ยได้แล้ว โอเคกุญแจ แม่งเลยเปิดประตู ลงข้างล่างอีกแล้ว ฮะ ปล่อยเป็นอิสระเหรอ เชี่ยเอ้า มันยังไม่จบเว้ย อะไรเนี่ยให้กูต่ออีกเหรอ เดินมาทางยาวๆ เหมือนจะไม่มีอะไร ฮะ มันแปลว่าอะไรอ่ะถ้ำหินเหรอ เหวเหรอถ้ำหิน ลงมาแล้ว แล้วไงต่อ แบบต้องวิ่งกับผีก็เหรอ ผมว่าใช่แหละ นี่อะไรอ่ะ ฮะ ล็อกหิน เฮ้ยหิน หิน หิน อืมแล้วกูตายเลย เฮ้อ ผมน่าจะเล่นไม่ผ่านแหละ chapter สอง chapter หนึ่งอะผ่าน เป็นเกี่ยวกับไอ้นี่อ่ะผีที่ต้องการความเป็นอมตะ แค่เพียงเล็กน้อยก็ เป็นเกม แนวสยองจริงๆแล้วตายเลย ชีวิตจริงๆ โอเค จบคลิปกันเลยดีกว่าถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด sub สไครบ์ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย คลิปแม่งก็ไอ้นี่เนาะ เฮ้ย ว่าไปแล้ว